เมื่อเพียงร้อยกว่าปีที่ผ่านมา โลกเราโดนถล่มด้วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ต่อด้วยไข้หวัดใหญ่สเปนระบาด ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปกว่า ห้าสิบ ล้านคนทั่วโลก ณ สยามประเทศ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่หก ประดิษฐานจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึงแม้จะมีการสอนวิชาชีววิทยามาตั้งแต่ก่อนตั้งมหาวิทยาลัย แต่สำหรับภาควิชาชีววิทยานั้น ก่อตั้งอย่างเป็นทางการในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทำการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์พื้นฐาน ให้แก่นิสิตเตรียมแพทย์ วิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาต่างๆ ครูวิทยาศาสตร์เพื่อเป็นพื้นฐานการพัฒนาสยามประเทศ ผลิตบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ด้านชีววิทยาและสัตววิทยาที่มีคุณภาพ มาตลอดจวบจนปัจจุบัน
ภาควิชานี้ก็เป็นภาควิชาที่มีการเรียนการสอนชีววิทยาเป็นแห่งแรกของประเทศไทยนะครับ แต่ในความเก่าแก่นี้เนี่ยก็จะมีความทันสมัยต่างๆอยู่นะครับที่จะแทรกซึมเข้าอยู่อย่างอาคารตึกนี้เนี่ยตึกชีววิทยาหนึ่งก็สร้างมานานแล้ว แต่ข้างในเนี่ยมีเทคโนโลยีต่างๆ มีการทำวิจัยต่างๆ ในอาคารนี้รวมถึงอาคารอื่นๆของภาควิชาอย่างมากนะครับ uniqueness ของภาคนี้คืออะไรนะครับ ภาคนี้ถามว่า uniqueness คือความที่ไม่เหมือนกับใครนะครับ เรามีความหลากหลายของทั้งอาจารย์ของทั้งนิสิตนะครับ รวมทั้งของหัวข้อวิจัยที่เรามีการศึกษานะครับ
ชีววิทยาเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มีองค์ความรู้ทั้งกว้างและลึก ชีววิทยาพื้นฐานจึงเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่สำคัญสำหรับการศึกษาต่อยอดด้านการแพทย์ ภาควิชาชีววิทยาเคยได้บริการการเรียนการสอนกายวิภาคศาสตร์เปรียบเทียบของสัตว์มีกระดูกสันหลังให้กับนิสิตเตรียมแพทย์ ทั้งที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แม้ในปัจจุบัน ชีววิทยาจะก้าวหน้าไปถึงระดับตัดต่อยีน หรือสร้างหุ่นยนต์ชีวภาพเพื่อรักษาโรค แต่นั่นยิ่งตอกย้ำถึงองค์ความรู้พื้นฐานที่เราจะต้องมีอย่างแข็งแกร่ง เพื่อต่อยอดสู่อนาคต
กายวิภาคศาสตร์เนี่ยเป็นฐานของศาสตร์ทางชีวภาพนะฮะสังเกตได้ในหลายภาควิชาเลย อย่างเช่นในทางการแพทย์เนี่ยนิสิตการแพทย์ก่อนจะเรียนทางคลินิก ก่อนจะเรียนศาสตร์ที่สูงขึ้นไปเนี่ยจะต้องมีการเรียน gross anatomy ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของศาสตร์ทางชีวภาพ ลักษณะสันฐานลักษณะรูปร่างที่เราเห็นในสิ่งมีชีวิตเนี่ยมันสื่อถึง การปรับตัวทางวิทยาการของสิ่งมีชีวิตมาแล้วนะว่า ปรับตัวยังไงให้มันมีการทำหน้าที่ได้อย่างเหมาะสม เพื่อให้สามารถที่จะดำรงอยู่ในสิ่งแวดล้อมได้อย่างเหมาะสมแล้วก็สามารถถ่ายทอดลักษณะไปยังประชากร รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับ ศาสตร์นี้บางคนอาจจะมองว่าเป็นศาสตร์ที่ตายแล้วแต่ตามจริงแล้วไม่ใช่นะมันเป็นศาสตร์พื้นฐานแล้วก็ มีการประยุกต์ต่อยอดไป โดยใช้เทคนิคหลายวิธีเลยนะอย่างเช่น เทคนิคในเรื่องของ การทำสไลด์เนื้อเยื่อนะครับในเรื่องของ การทำงานด้านรังสีวิทยานะฮะเรื่องของการสร้างภาพสามมิติ การทำแบบจำลองสามมิติต่างๆนะฮะโมเดลต่างๆพวกนี้นะครับ เป็นในเรื่องของ ไบโอเมคานิกนะเป็นเรื่องของทาง เชิงกลนะครับซึ่งสามารถใช้ในการศึกษาที่มันมีความสัมพันธ์กับเรื่องของทางฟิสิกส์นะเรื่องของทาง เคมีได้นะครับ
ปัจจุบัน ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทำการเรียนการสอนระดับปริญญาตรีสองหลักสูตร คือหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาชีววิทยา และหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสัตววิทยา พร้อมทั้งหลักสูตรปริญญาโทและปริญญาเอก วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาสัตววิทยา และดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาสัตววิทยาสร้างบัณฑิตให้แก่สังคมมากมาย จากความเป็นภาควิชาชีววิทยาของเราที่เก่าแก่มากกว่า หนึ่งร้อย ปี และประเทศไทยเรานับเป็นฮอตสปอต เป็นจุดเด่นด้านความหลากหลายทางชีวภาพ ตั้งอยู่ในแถบศูนย์สูตรที่มีทรัพยากรชีวภาพสูงเป็นอันดับต้นๆของโลก ทำให้นักชีววิทยาของเรา ได้มีโอกาสศึกษาความสมบูรณ์ ความเปลี่ยนแปลง และความงดงามของความหลากหลายทางชีวภาพ พิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งอยู่ณภาควิชาชีววิทยา จัดแสดงตัวอย่างที่ได้มาจากการศึกษาวิจัยความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ มีตัวอย่างจัดแสดงกว่า หนึ่งหมื่น ตัวอย่าง สะท้อนความงดงามของทรัพยากรบ้านเรา อีกทั้งมีตัวอย่างอ้างอิงกว่า หนึ่งแสน ตัวอย่าง โดยเรามีสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ ที่ตั้งชื่อจากการศึกษาของคณาจารย์ นิสิต ภาควิชาชีววิทยาของเราไปแล้วมากกว่า หนึ่งพัน ชนิด
โอ้ผมเป็นลูกชาวนาไงนะ เราอยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ชอบธรรมชาติ นะเราก็เห็นเนี่ยหอยกุ้งปูหอยอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเด็กๆก็ได้หาได้ทำอะไรมาแล้วเป็นอาหงอาหารด้วยนะ แล้วตอนหลังเนี่ยพอเรียนรู้สูงๆขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยเราพบว่าเออชีวิตมันมีวิถีของมัน มีอะไรที่น่าสนใจ นะ พอ เรียนมาสูงๆเข้ามาเรื่อยจนเข้ามาที่จุฬาเนี่ย ถึงได้สนใจว่าเออ มันมีหอย นะออกพื้นที่จุฬามีทั้งเรียนในห้องมีทั้งออกพื้นที่ธรรมชาติวิทยาไง มันก็เกิดคือ inspire มาตั้งแต่เด็กอะ จนทั้งถึงมาโตขึ้นมาความรู้มันสูงขึ้น นะความรู้ในการตัดสินใจในการดีไซน์ในการออกแบบอะไรต่างๆมันสูงขึ้นก็เลย ลงที่ตรงนี้ เราทำงานทางด้านถ้าเรียกว่าอนุกรมวิธานเนี่ยนะ ของสิ่งมีชีวิตโดยเพราะผมเน้นเรื่องสัตว์ ไม่มีกระดูกสันหลังที่อยู่บนบกเนี่ยเริ่มต้นจากหอยทากเนี่ย เพราะฉะนั้นประโยชน์ของมันคือ หนึ่งเราได้รู้จักมาบอกว่าโอ้โหประเทศไทยเนี่ยอยู่ในเขตร้อน สิ่งมีชีวิตมากมายมหาศาล มากมายแบบไหน เอาแค่พื้นฐานว่ามีกี่สปีชีส์ไงไม่รู้เลย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพื้นฐานสปีชีส์ไม่รู้เนี่ยเราก็ต้องมาทำตรงนี้ซะก่อน แล้วสปีชีส์ไม่ใช่สปีชีส์อย่างเดียวนะสปีชีส์ที่มีอยู่เนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงอีกเนี่ย systematic ตัวไหนเกิดก่อนเกิดหลังตัวไหนผันแปรมาจากอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ย ขนาดเอาเอาตอนนี้เราเอาให้ทันสมัยโควิดเขายังต้องมาตั้งชื่อนะเป็นโคโรนาไวรัสแต่ยังมาตั้งโควิด สิบเก้า โควิด สิบเก้า นี่คือชื่อเหมือนกัน ไม่งั้นไม่รู้โคโรนาไวรัสตัวไหนถูกไหมอันนี้คือหลักการทำไมเราต้องไปตั้งชื่อเพราะฉะนั้นสิงสาราสัตว์ก็เช่นเดียวกัน
แต่การอยู่ในฮอตสปอตด้านความหลากหลายทางชีวภาพนั้น ไม่ได้มีแต่เฉพาะความงามแต่ยังมีความท้าทายและโอกาส ทั้งโรคระบาดที่มีอยู่เดิมตลอดจนโรคอุบัติใหม่เกิดขึ้นมากมาย ภาควิชาชีววิทยาของเราเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของห้องปฏิบัติการวิจัยมาลาเรียขององค์การอนามัยโลก แม้ในปัจจุบัน โรคไข้ป่าหรือไข้มาลาเรียยังคงระบาดฆ่าชีวิตมนุษย์กว่า สี่แสน คนในแต่ละปี โดยที่พวกเราต้องต่อสู้กับโรคระบาดนี้มาเป็นศตวรรษ
หน่วยวิจัยมาลาเรียที่ภาควิชาชีววิทยา จริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นหน่วยวิจัยมาลาเรีย แห่งแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วจุดเด่นของที่ภาคนี้ที่หน่วยนี้ก็คือการมีสต็อกหรือสายพันธุ์ของมาลาเรียที่เก็บไว้ตั้งแต่ประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นเวลาประมาณเกือบ ห้าสิบ ปี ซึ่งสิ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นทรัพยากรที่สำคัญครับทำให้เราทราบว่าเชื้อมาลาเรียระหว่างที่ ห้าสิบ ปีที่แล้วและปัจจุบันและในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร สิ่งที่เราอยากรู้ก็คือว่า ถ้าเราดูความหลากหลายของชีวภาพ เชื้อมาลาเรียเหล่านี้มันเหมือนหรือมันแตกต่างกันรวมถึงนะครับเรามาดูว่าเชื้อมาลาเรียที่มีการระบาดในพื้นที่ต่างๆ จะเป็นเขตแนวชายแดนทางภาคตะวันตก เช่นชายแดนพม่า หรือชายแดนทางภาคตะวันออกนะครับที่ติดกับประเทศกัมพูชาติดกับประเทศลาวหรือรวมถึงเชื้อบางอย่างที่มีการระบาดในภาคใต้ เชื้อจากแหล่งต่างๆเหล่านี้ ก่อให้เกิดอันตรายและความเรียกว่าความสูญเสีย แต่เราแทบไม่มีความรู้เลยนะครับว่า เชื้อเหล่านี้มันเหมือนและมันแตกต่างกัน การตอบสนองของยา ยาต้านมาลาเรีย มันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร และถ้าเราไม่ศึกษาสิ่งเหล่านี้ครับ ใครจะศึกษา ดังนั้นเนี่ยจึงเป็น ประเด็นนะครับ จึงเป็นความสนใจของอาจารย์ที่เราจะมาศึกษาวิจัยในสิ่งเหล่านี้
และจากความหลากหลายทางชีวภาพเหล่านี้เอง กลายมาเป็นทรัพยากรสำคัญในการพัฒนาประเทศในที่สุด จากการวิจัยพื้นฐานที่ผู้คนมักจะละเลยว่าเป็นงานวิจัยพื้นฐาน เป็นงานวิจัยขึ้นหิ้ง แต่เมื่อเราสั่งสมองค์ความรู้อย่างแข็งแกร่งแล้ว จะผลิดอกออกผลเป็นนวัตกรรม เป็นการแก้ปัญหาให้กับประเทศและโลกของเรา
ต้องวิจัยใช่ไหมพอวิจัยได้ความรู้ใหม่ความรู้ใหม่ต้องมีการเผยแพร่ เขาตีพิมพ์นะมันเป็นมาตรฐานนะให้รู้ว่าความรู้เรานี่มันของจริง นะมีคนอ้างอิงเชื่อถือมีคนยอมรับนะ คือมี paper เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องการขึ้นหิ้งไม่ขึ้นหิ้งเนี่ยตอนนี้วันนี้ผมมาถึงจุดนี้นะผมพิสูจน์ได้แล้วว่าการทำงานวิจัยตัวเราคนเดียวอย่างเดียวเนี่ยในที่สุดเนี่ยพองานความรู้มันมาถึงขั้นหนึ่งแล้วมันต้องไปทำงานคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งต้องขึ้นหิ้งไว้เพราะของหิ้งเนี่ยมันบูชานะความรู้ที่เราพิมพ์มาเนี่ย มันใช้ในการบูชานะความรู้เราจะไปเหยียดหยันความรู้เราไม่ได้มันต้องขึ้นหิ้งบูชาแล้วก็เอาของจากหิ้งเนี่ยมา สู่จะเรียกว่าห้างหรือว่าจะไปสู่พัฒนาการต่อไป มันเป็นเขาเรียกเซรั่มต้องพูดเท่ๆหน่อย เออก็บ้านเราอ่ะนะ ทำวิจัยไปทำวิจัยไปเนี่ยผมเองเราก็อยากทำไปให้มันสุดกูลูกหูลูกตาของความรู้พื้นฐานแต่ว่าบ้านเราบางทีก็บอกว่าทำแล้วได้อะไรก็จะถูกตั้งคำถามทำแล้วมีประโยชน์อะไร จริงๆการผลิตเซรั่มเนี่ย สมัยผมเรียนเนี่ยปริญญาเอกเนี่ย อ่านมาเยอะแยะ แต่ไม่คิดหรอกว่าตัวเองจะต้องมาทำธุรกิจตรงนี้ พอรัฐบาลหรือว่าคนให้ทุนบอกว่าทำทำไม มันก็เลยได้ร่วมมือคนอื่น แล้วก็เห็นประโยชน์จริงๆและเห็นประโยชน์จริงๆว่า เนี่ยนะ หอยเราเองเนี่ยโอ้โหมันไปเรื่องผิวหนังได้มันเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะหอยทากเนี่ยเจ้าพ่อเจ้าแม่เรื่องของสกินแคร์ การบำรุงผิวพรรณเลย
ศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติคืออะไร อืมเป็นคำถามที่ดีมากเลย เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาที่เรามีวิจัยเรื่องโควิดเนาะ แล้วด้วยความที่คนน้อยมากเลยที่รู้จักคำว่าไพรเมท เพราะว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยพอมีเรื่องโควิดวัคซีนออกมา ก็มีชาวบ้านชาวช่อง เอาสารมาให้เราทดสอบ สารตัวนั้นคือสมุนไพร เพราะเขาคิดว่าศูนย์เราทดสอบสมุนไพรเพราะชื่อคำว่าศูนย์วิจัยไพรเมท เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าอาจารย์สุจินดาเนาะไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ภาควิชาชีววิทยา ก็คงไม่มีองค์ความรู้ตรงนี้ละค่ะ นั่นก็คือ primate นะคะมันเป็นสัตว์เนาะที่อยู่ใน Order Primates ที่อยู่ใกล้เคียงกับมนุษย์ ซึ่งทำให้งานวิจัยต่างๆนะคะที่จะเอาผลที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในคน ต้องมาทำการศึกษาในสัตว์ไพรเมท นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามนะตอนนี้เนาะศูนย์วิจัยไพรเมทเป็นศูนย์อะไรทำอะไร ซึ่งคนข้างนอกที่รู้จักเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะรู้จักในแง่ว่าเป็นศูนย์ที่มีลิง อยู่เพื่อใช้เป็นสัตว์ทดลองนะซึ่งสัตว์ทดลองที่เรามุ่งเน้นนะคะก็คือเป็นงานวิจัยระดับสูง เช่นการทดสอบยาหรือวัคซีนต่างๆ ที่จะเอาไปใช้ในคน แต่ขณะเดียวกันเราก็มีงานอื่นๆนะคะที่เป็นในเรื่องลิงนะคะอย่างเช่นเรื่องของทางด้านพันธุกรรมลิง เรื่องของพฤติกรรมลิง เรื่องของสรีรวิทยาลิง หรือแม้แต่กระทั่งลักษณะทางสันฐานของลิง เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าถ้าเราจะเอาลิงไปใช้เป็นสัตว์ทดลอง แต่ขณะเดียวกันเราไม่มีความรู้พื้นฐานเรื่องพวกนี้เลย เราก็เอาสัตว์ไปใช้ทำการทดลองได้ไม่ถูกต้อง ผลการทดลองที่ได้ก็จะไม่ถูกต้องและไม่น่าเชื่อถือ ก็ถ้าพูดแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะคะ จริงๆก็ไม่ได้คิดว่าจะใหญ่โตขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่มีความคิดอย่างหนึ่งว่า ถ้าอาจารย์ผู้ที่เคยสอนเรามาเนาะทำอะไรได้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นลูกศิษย์ เราต้องทำงานได้ไม่ด้อยกว่าอาจารย์ เพราะถ้าขืนว่าเราทำงานแล้วด้อยกว่าอาจารย์เราซึ่งเป็นบรรพชนเรา มันจะทำให้โลกเราไม่พัฒนาขึ้นไป ไม่มีวิวัฒนาการ ก็เลยมีจุดว่าอาจารย์หม่อมขาวที่เป็นอาจารย์ที่สอนอาจารย์สุจินดาอีกทีหนึ่งเนี่ย ท่านเป็นคนก่อตั้ง ห้องปฏิบัติการวิจัยไพรเมทเนาะที่คณะวิทยาศาสตร์ เราเรียกชื่อภาษาอังกฤษว่า Primate Research Unit อาจารย์ดาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าตัวเองจะทำเนี่ยต้องทำให้ไม่ด้อยกว่าท่านอาจารย์หม่อมขาว ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำศูนย์วิจัยไพรเมท
โลกของเราถึงแม้จะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าสร้างความสะดวกสบายให้มนุษย์มากมาย แต่เราต่างก็ทำลายธรรมชาติกันโดยไม่รู้ตัว ภาควิชาชีววิทยาเราเห็นถึงความรุ่มรวยของความหลากหลายทางชีวภาพของประเทศ และกำลังเห็นความหลากหลายทางชีวภาพนั้นลดลง ถูกทำลายไปอย่างรวดเร็วในช่วงอายุขัยของเรา พวกเรา จึงใช้สรรพกำลังและวิชาความรู้ที่เรามี ในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพเหล่านี้
เราก็เอาความรู้ด้านนิเวศเนี่ยเอาไปต่อยอดนะครับที่ภาคก็จะศึกษาเรื่องของงานพื้นฐานนะครับแล้วผมก็จะเอาข้อมูลหลายๆส่วนเนี่ยมาต่อยอดนะครับเอาไปใช้ประโยชน์ในชุมชนด้วยครับผมอันนี้ก็จะเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกมนะครับก็คือในส่วนของงานหลักๆทางด้านนิเวศเนี่ยเราก็จะทำเรื่องเกี่ยวกับการสะสมธาตุคาร์บอนนะครับดูเรื่องการใช้ประโยชน์ทรัพยากรป่าไม้ในป่าชุมชนนะครับทีนี้เราก็เอาข้อมูลมาว่าในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีอะไรที่มีความเสี่ยง นะครับแล้วเราก็เอากลับมาแปลงให้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้นะครับลักษณะอย่างนี้ก็ใช้กับเด็กๆใช้กับชาวบ้านนะครับให้เขาเข้าใจว่าป่าไม้สำคัญยังไงแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ครับผม งานเนี่ยเราต้องการเน้นในเรื่องของการเอาความรู้นะครับทางด้านวิทยาศาสตร์ทางด้านนิเวศวิทยาเนี่ยนะครับเข้าไปแก้ไขปัญหาสังคม นะครับเพราะฉะนั้นในภาคนะครับบทบาทงานใน lab เนี่ยก็จะเป็นตัวเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของ Basic Science แล้วก็นำไปสู่งานของ Applied Science นะครับเพื่อให้มันเติมแก็ป นะครับว่าเรามีข้อมูลพื้นฐานความเข้าใจละนะครับแต่เราความเข้าใจตรงนั้นไปต่อยอดนะครับได้ยังไง
และพวกเรา จะไม่หยุดแค่การพัฒนาคณาจารย์และนิสิตเท่านั้น ภาควิชาชีววิทยายังได้นำองค์ความรู้ งานวิจัยที่มีอยู่มากมายและหลากหลายในภาควิชา คืนสู่สังคม ทั้งการบริการพิพิธภัณฑสถานธรรมชาติวิทยาที่มีผู้เข้าชมกว่า ห้าพัน คนในแต่ละปี พวกเรายังได้ออกพื้นที่สู่ชุมชน ทั้งโครงการเรียนรู้รักนกและออกค่ายชีววิทยาที่พื้นที่ศูนย์เครือข่ายการเรียนรู้เพื่อภูมิภาคจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจังหวัดน่านทุกปีสร้างจิตสำนึกในพื้นที่ต้นน้ำป่าสำคัญของประเทศ
ที่เราพูดถึงงานทำงานวิจัยในภาคสนามนะครับเราจะมีอาจารย์ที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับนกนะครับเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับการที่ ดูนกนะครับแม้กระทั่งว่าวิชาสอนของเราก็มีวิชาที่บอกสอนดูนกนะครับในวิชาสัตว์มีกระดูกสันหลังในวิชาต่างๆนะครับ เราเริ่มต้นจากจุดนั้นสำรวจสัตว์ที่อยู่ในจุฬาสำรวจสัตว์ที่อยู่ในพื้นที่ภูมิภาคต่างๆแล้วจนถึงจุดหนึ่งเราก็อ่ะเราก็คิดว่าดูนกได้ธรรมดาแล้วยังไงนะครับ แต่จุดนี้เป็นจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของภาควิชาเลยนะครับคือเราเริ่มต้น จากการที่เราไปร่วมโครงการนะครับในพื้นที่จังหวัดน่านแล้วเราก็ทราบปัญหาของจังหวัดน่านเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่านะครับการที่มีการเปลี่ยนแปลงพื้นที่เป็นพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวนะครับมีสภาพที่เรียกว่าเขาหัวโล้นเกิดขึ้น นกเกี่ยวข้องกันยังไงอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับแต่ว่าภายใต้โครงการนี้นะครับก็มีโจทย์สำคัญขึ้นมาที่ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็สำนักงานโครงการส่วนพระองค์ของสมเด็จพระเทพรัตน์นะครับ ในขณะนั้นท่านก็ได้มีแนวคิดที่บอกว่างั้นจะทำยังไงเรื่องปัญหานะครับเรื่องของพื้นที่ป่าที่ลดลงนะครับแล้วก็ตั้งเป็นโครงการชื่อโครงการรักป่าน่านขึ้นก็ให้หน่วยงานต่างๆเสนอโครงการขึ้นไปนะครับ แนวคิดอันหนึ่งที่เราเสนอไปก็คือเรื่องของการเอาเรื่องนกเนี่ยเป็นสื่อ ซึ่งคนก็จะงงว่านกแล้วไปเกี่ยวข้องกับพื้นที่ป่าอย่างไรนะครับแต่ขออนุญาต ถอดความถอดคำจากที่นั่นนะครับว่าจริงๆแล้ว ปัญหาเรื่องของการลดลงของพื้นที่ป่า การลงไปปลูกป่าคงไม่ใช่ทางแก้ทางเดียวนะครับแล้วจริงๆแล้วในทางนิเวศเราก็บอกเราปลูกป่าไม่ได้หรอกนะเราปลูกได้แต่ต้นไม้แต่จะขึ้นเป็นป่าต้องอาศัยหลายๆ คอมโพเนนต์หลายๆองค์ประกอบเกิดขึ้น แต่แนวคิดอันหนึ่งก็อาจจะต้องบอกว่าเป็นแนวพระราชดำริอันหนึ่งก็คือทำยังไง ที่ เขาจะรู้สึกว่าถ้าไม่มีป่าที่สมบูรณ์แล้ว ของเหล่านี้จะหายไป ทำยังไงที่จะรู้สึกว่าเขาอยากจะรัก ให้เก็บความรู้สึกว่ารักและหวงแหนทรัพยากรธรรมชาตินี้ไว้ ตอนนั้นก็เลยเกิดเป็นโครงการเรียนรู้รักนกขึ้นนะครับเรียนรู้รักนกพื้นฐานเลยนะครับเราสอนให้เขาดูนก แต่การที่เขาจะไปได้พื้นที่ดูนกที่สมบูรณ์หรือว่าการที่เขาจะเห็นนกสวยๆงามๆเนี่ยพื้นที่เหล่านั้นต้องดีก่อน ฉะนั้นเราเลยเอานกเป็นตัวสื่อ เรื่องนกเลยไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของโครงการรักป่าน่านได้โดยการที่เราสอนให้เขาดูนกนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การติดตามประชากรของนก แล้วหลายๆครั้งพอเขาทำงานไปถึงจุดหนึ่งเขาก็จะเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเขาอยากจะทำอะไรให้มันกลับมามากขึ้นเขาก็จะเริ่มมีการ พูดคุยกับปราชญ์ชาวบ้านชุมชนนะครับนำมาสู่แรงพลังเล็กๆที่เกิดจากกลุ่มนักเรียนนะครับนำมาสู่การที่จะช่วยกันปกปักทรัพยากรธรรมชาติที่ปรากฏขึ้นอยู่ตรงนี้
ภาควิชาชีววิทยาและหน่วยวิจัยต่างๆยังได้มีความร่วมมือกับนานาชาติในหลายมหาวิทยาลัยทั่วโลก มีทั้งการแลกเปลี่ยนและเยี่ยมเยือนจากนักวิชาการชั้นนำทั่วโลก ซึ่งจะทำให้นิสิตได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญ และยังได้โอกาสได้รับทุนวิจัย เพื่อไปทำวิจัยในมหาวิทยาลัยหรือหน่วยวิจัยชั้นนำต่างประเทศ มีโอกาสเปิดโลกกว้าง ได้รับความรู้จากทั่วโลก
Passion ตอนนี้ค่อนข้างจะมาทางด้านของการให้ความรู้กับสังคมนะครับ คือผมคิดว่าปัญหาของสังคมไทยที่ที่เราโดยส่วนตัวเคยเจอมาหลายๆเรื่องนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการเรียนการสอนนะครับ แต่เรื่องของสังคมไทยโดยภาพรวมบางท่านอาจจะพอคุ้นเคยกับเรื่องเครื่องตรวจระเบิด จี ที สองร้อย มันก็หลายปีแล้วนะ แต่ถ้าพูดถึงเครื่องนี้หลายคนจะคุ้นเคยว่ามันเหมือนกับกระป๋องเปล่าๆมีเสาอากาศแต่เขาเชื่อกันได้ยังไงมันหาระเบิดเจอ ปัญหาตรงนี้ที่ผมเห็นมันเป็นเป็นจุดประกายขึ้นมาเลยว่าตรรกะทางวิทยาศาสตร์ของสังคมไทยยังมีปัญหาอยู่เราจะเรียนวิทยาศาสตร์เยอะ ฟิสิกส์เคมีชีวะเยอะ แต่ว่าตรรกะในการวิเคราะห์ไตร่ตรองหรือโต้เถียงเนี่ยมันหายไป ตรงนี้ก็เลยเป็นจุดที่นำมาสู่ passion ณวันนี้ครับ คือพยายามจะอธิบายเรื่องราวต่างๆสังคมว่าโดยเฉพาะโซเชียลนะ เรื่องนี้แชร์มาเรื่องจริงหรือเปล่า หรือเรื่องมั่วหรือเปล่า คำตอบที่แท้จริงเป็นเช่นไร เอ่อ เราจะหาข้อมูลยังไงในการคิดเรื่องนี้ บางเรื่องมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆกินมะนาวโซดารักษามะเร็งก็รู้มันคงไม่ใช่หรอกแต่บางเรื่องก็เป็นเรื่องการหลอกขายของกันเป็นเรื่องความเชื่อที่อันตรายต่อชีวิตได้บางเรื่องก็เป็นประเด็นใหญ่ๆอย่างวันนี้เราพูดเรื่องโควิดเนี่ยก็จะถ้าเกิดใครติดตามผมอยู่ก็เห็นผมก็โต้เถียงกับกับความเชื่อของสังคมค่อนข้างเยอะอย่างนี้เป็นต้นคือเราเอาตรรกะวิทยาศาสตร์มาเป็นแรงขับดันในใจเรานะครับว่าอยากให้คนไทยมีความเป็นตรรกะมีความคิดที่ไตร่ตรองแล้วก็โต้เถียงกันมากขึ้นครับ จริงๆแล้วชีวะคือชีวิตนะครับผมชอบพูดอย่างนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็นสาขาสำคัญที่คุณต้องใช้มันตลอดเวลาแน่ๆในชีวิตของเราทุกอย่างรอบตัวเราเป็นเรื่องของชีววิทยานั่นเลยครับแล้วบางทีเราก็ไม่สัมผัสนะครับไม่ค่อยรู้แต่ว่าพอถึงคำถามในชีวิตเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้บางทีคุณไม่สบายเจ็บป่วยคุณเป็นโรคต่างๆหรือคุณแค่ติดเชื้อจุลินทรีย์ติดเชื้อไวรัสเนี่ยคำถามที่ตามมาคือมันคืออะไรทำไมล่ะแล้วฉันจะจับมือกับมันยังไงนั่นก็คือคำตอบก็อยู่ในชีววิทยาพื้นฐานที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับเราสามารถจะเอาองค์ความรู้ต่างๆมาใช้อธิบายได้วันนี้ถ้าเกิดมีคนถามว่าอาจารย์กินถั่งเช่าดีไหมอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมันก็ทำมันก็คุยกันได้ว่าแล้วตกลงถั่งเช่ามันคืออะไรนะครับมันก็คงเป็นเรื่องของจุลินทรีย์ที่เรียกว่าเชื้อราไปรวมกับเรื่องของหนอนของผีเสื้ออย่างเงี้ยแล้วมันมีสารเคมีอะไรเหรออาจารย์มันก็อยู่ในชีววิทยาของมันเรื่องพวกนี้มันทำให้เราตัดสินใจได้มากขึ้นว่าตกลงจะซื้อไปกินดีไหมเนี่ยกินแล้วอันตรายต่อร่างกายเราหรือเปล่าความรู้ทางชีววิทยาเนี่ยครับมันช่วยให้เราดำเนินชีวิตต่อไปได้แล้วการตัดสินใจระดับของคนหนึ่งคนหรือในหมู่บ้านเราหรือแม้แต่ทั้งประเทศเนี่ยก็อิงกับความรู้ทางชีววิทยานะครับ
ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ตั้งใจรับใช้สังคมในหลากหลายสาขา ทั้งด้านวิชาการ ด้านการวิจัย ในมหาวิทยาลัยเอง และบริการวิชาการแก่สังคม ทั้งพื้นถิ่นและส่วนรวม สมกับพระราชปณิธานพระปิยมหาราช ที่มีพระราชปรารถนาให้มีมหาวิทยาลัยในสยาม เพื่อราษฎรทุกชนชั้น ดังพระราชดำรัส เจ้านายราชตระกูล ตั้งแต่ลูกฉันเป็นต้นลงไป ตลอดจนถึงราษฎรที่ต่ำที่สุด จะให้ได้มีโอกาสเล่าเรียนได้เสมอกัน ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะร่วมสร้าง บุกเบิก และพัฒนา ทั้งนิสิตและบุคลากร ตลอดจนภาคส่วนภายนอก ร่วมลงมือใช้พื้นที่จุฬา สร้างความสำเร็จทั้งในระดับชาติและระดับนานาชาติ เป็นผู้นำการขับเคลื่อนสังคมอุดมปัญญาแห่งอนาคต สร้างงานวิจัยและนวัตกรรมที่มีประโยชน์สูงเพื่อสังคม โดยไม่ละทิ้งความเป็นตัวตน มีอุดมการณ์ พัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน เป็นบัณฑิตจุฬา เป็นพลเมืองโลกที่มีศักยภาพชั้นแนวหน้า ดูแลโลกและสังคมตลอดไป เพื่อยังประโยชน์แก่ชาติไทย ให้ไม่มีเวลาเสื่อมสูญ